สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นดวงหลังสงกรานต์ปี 2567 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากัน ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน เอาละค่ะ ชาววันพุธกลางคืนเรามาเริ่มเช็คพลังงานของคุณกันก่อนอธิษฐานก่อนนะคะ ขอให้คำทำนายชุดนี้เป็นประโยชน์ เกิดการต่อยอดในแสงสว่างบุญใด ก็ขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนาค่ะ ขอพลังแห่งครูสถิตกับการทำนายในครั้งนี้นะคะ เรามาดู 5 ใบแรกที่เป็นตัวตนของคุณกัน ในเวลานี้นะ Judgment 10 ไม้เท้า ราชาถือเหรียญ 1 เหรียญ The Emperor เขาบอกว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชน <laughs> ตอนนี้ต้องการให้งานกับเงินราบรื่นสำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินอยากได้โอกาสนะ หรืออยากจะมีช่องทางการเงิน การขยับขยาย หรือว่าทำให้สิ่งที่ทำอยู่แล้วว่ามีความต้องการที่อยากที่จะให้มันแบบมั่นคงและประสบความสำเร็จ ในช่วงนี้คุณได้ไปสักการะอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไหม เช่นอาจจะแบบว่าเป็นวัดที่อยู่บนภูเขา หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานเมืองเก่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเขตริมน้ำลักษณะแบบนี้นะ หรือเขตแบบเมืองเก่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพลังงานของท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองประจำพื้นที่ หรืออาจจะเป็นสายครุฑหรือสายนาค หรือว่าในช่วงนี้ไปทำบุญทำกุศลอะไรมาไม่รู้ชาววันพุธกลางคืน ไพ่บอกว่าเขาได้รับนะ รับทั้งบุญและกุศลและรับทั้งแรงอธิษฐานที่คุณได้ขอช่องทางและขอโอกาสไว้ โดยพลังงานของไพ่บอกว่าจะ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรได้รับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่าวันนี้ เหมือนกับทำให้เรามีกำลังใจหรือมีความแบบสบายกายแล้วก็สบายใจ อันดับแรก5ใบนี้คือเขาตอบโจทย์ก่อนว่าบุญที่ทำไปได้รับคำอธิษฐานที่อธิษฐานไปรับฟัง แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าแล้วหลังจากนี้นะ หลังสงกรานต์ไปพลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงบ้าง แรงอธิษฐานแรงบุญที่ขอไว้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไหม แต่ถ้าหมอมองจากพลังงานเนี่ยหมอคิดว่าเปิดมาสงกรานต์ชาววันพุธกลางคืนเนี่ยน่าจะแบบว่าพร้อมลุยพร้อมแบบพร้อมรับนะ แล้วก็น่าจะงานเยอะด้วย เพียงแต่ตอนนี้อาจจะมีความรู้สึกแบบ เหมือนกังวลอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของแบบข่าวหรืออะไรพวกนี้อย่าเพิ่งฟังเยอะอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งอะไรมากนะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าพลังงานจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบไพ่10ใบกันนะว่าพลังงานของคุณนะคะหลังสงกรานต์เป็นไงกันบ้าง5เหรียญ เขาบอกว่า หลังสงกรานต์จากเนี้ยปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างมันถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ ถึงจุดสิ้นสุดชีวิตของคุณหลังจากพฤษภาไปจะมีการพลิกฟื้นที่ดีขึ้น Lover 8ดาบเนี่ยทุกอย่างอะที่มันอึมครึมที่มันแบบเอาไงดีเอาไงดีอะมันจะชัดเจนมากขึ้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือจะมีคนสิทธิอำนาจมาช่วยเหลือในขณะเดียวกันบางสิ่งบางอย่างไพ่บอกว่าคุณก็ต้องมองข้ามบ้างนะคำว่ามองข้ามที่ไพ่เขาพูดเนี่ยอาจจะหมายความว่าให้เรามองแต่มองในมุมที่ดีบ้างอย่ามองแต่มุมที่แบบเป็นแง่ร้ายหรือบางทีอะเราต้องมองเรื่องของผลประโยชน์ในภาพรวมทิศทางในอนาคต8เหรียญค่ะโห ถ้ามองแบบนี้ก็คือว่า ตอนนี้ต้องอาจจะแบบเป็นเขาบอกว่าชีวิตมันจะกลับมาอยู่ในกับการโฟกัสกับตัวเองการรักตัวเองหรือรวมถึงพลังงานที่ขึ้นมาลักษณะที่เรียกว่า มาทำอะไรเพื่อเป้าหมายในอนาคตเพื่อความสุขเพื่อความสำเร็จโดยมีแรงสนับสนุนจากคนข้างๆหรือคนที่อยู่รอบข้างให้เราอะได้เหมือนลุกทะยานหรือแบบโลดแล่นได้เต็มที่ 4ถ้วยแต่ว่าตัวดวงขึ้นมาเตือนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับสายตาหลังในท้องแล้วก็บางทีอ่ะมันจะเป็นภาวะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนตอนนี้จริงๆอ่ะมันเหมือนกับเป็นความรู้สึกว่า จริงๆมันรู้ว่าต้องทำอะไรนะแต่อารมณ์มันเหมือนกับแล้วจะเริ่มยังไงดีมันเหมือนขาดความมั่นใจอ่ะไพ่บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องขาดความมั่นใจกลับมาทำต่อได้เลยจริงๆมันไม่ได้หายไปไหนจากพลังงานจากในชีวิตของคุณหรอกเพียงแต่ในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดังที่ใจคิดหรือทำไปแล้วเนี่ยตอนนี้กระแสของโลกเขาเป็นยังไงทิศทางแนวโน้มเขาเป็นยังไงจริงๆแล้วอ่ะ ต้องบอกว่าคุณอ่ะ มี ความรู้หรือคุณอ่ะเตรียมความพร้อมหรือคุณอ่ะรู้ว่าคุณจะสามารถก้าวข้ามและเริ่มต้นและนับหนึ่งใหม่ยังไงได้ตอนนี้มันอยู่แค่ความลังเลในใจของคุณเท่านั้นเอง The Empress ไพ่สังฆราชกลับมาทำอะไรกลับมาเริ่มต้นกลับมาเป็นเราอย่างมีความสุขแล้วทำให้มันมีคุณภาพมีแบบแผนมีมาตรฐานวันนี้ฟ้าดินเปิดทางครูบาอาจารย์เปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางแล้วก็ตัวดวงตัวไพ่อ่ะคุณต้องกลับมามีความสุขในแบบฉบับที่เป็นคุณคุณอยากทำอะไรคุณอยากเรียนรู้อะไรคุณอยากศึกษาอะไรคุณอยากทำแบบไหนคุณดีไซน์ชีวิตของคุณ เนี่ย ทำอะไรด้วยความสุขทำอะไรด้วยความรักแล้วก็แบบว่ากลับมากินให้อิ่มนอนให้หลับอยู่ให้สบายใจก้มหน้าก้มตาทำงานทุกอย่างมันพร้อมอยู่แล้วว่าในชีวิตอ่ะเนี่ยมัวแต่แบบโอ้ไพ่บอกว่าได้เวลาแล้ววันนี้เวลาแห่งการรื้อฟื้นเวลาแห่งการพักของตัวเองแล้วก็ปัญหาสุขภาพแบบ คุณมีปัญหาทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะสุขภาพกายอ่ะหมอมองว่าแค่นอนปรับเวลานอนหรือว่า เอาตรงว่าถ้าเป็นปัญหาสุขภาพกายอ่ะหมอมองว่าแค่เข้าใจธรรมะ เข้าใจสายธรรมความจริงของชีวิต ไปหาหมอให้ถูกต้องตามเวลากินยาตามที่หมอสั่งปฏิบัติตามที่หมอบอกแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีอ่ะเดี๋ยวคุณก็หายเพราะว่าพระท่านขึ้นช่วยอยู่ครูบาอาจารย์ช่วยอยู่คนที่เขารักษาคุณหรือคนที่เขาดูแลคุณอ่ะวันนี้เขาก็แบบเต็มที่แล้วเขาก็ใส่ใจให้ความรู้หรือเขาก็พร้อมช่วยแต่ตอนนี้คุณแค่มีความรู้สึกแบบฉันจะเอาไงดีเนี่ยฉันจะเชื่อเขาดีไหมฉันจะอะไรไหมวันนี้คุณต้องฝากไว้กับเขาถ้าถามสุขภาพใจนะคือหมอแค่คิดว่าอะไรบางอย่างที่เจออยู่ในตอนนี้มันแค่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีมันแค่เหมือนกับ หนึ่งถ้ามันจบไปแล้วจะเริ่มต้นใหม่ยังไงดีสองคือแล้วเราควรคิดยังไงดีแล้วเราควรวางยังไงดีหรือบางสิ่งบางอย่างมันไม่รู้จะไปทางไหนมันอึดอัดอ่ะมันรู้สึกแบบมันพอมันอึดอัดมันคิดไม่ออกปุ๊บอ่ะมันก็เกิดความกังวลเกิดความกลัวพระท่านบอกว่าปัญหาทางใจสุขภาพทางใจหรืออะไรที่เป็นเรื่องในใจของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดอ่ะให้ทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตาเป็นไปตามวาระเวลาทำไมไพ่พูดแบบนี้รู้ป่ะเพราะว่าไพ่บอกว่าหนึ่งเลยอ่ะทุกอย่างเดี๋ยวมันจะมีทางออกแต่มันต้องใช้เวลาคำตอบบางคำตอบที่คุณน่ะเหมือนไม่เข้าใจคำตอบบางคำตอบที่คุณความรู้สึกว่าแล้วคุณจะไปยังไงดีอ่ะแล้วคุณจะยังไงดีเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าตอนนี้ถ้าเป็นคุณคิดอ่ะคุณหมดแรงที่จะคิดเพราะคุณอาจจะทวงความยุติธรรมในตัวเองหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าก็ความตรงของฉันความถูกต้องของฉันมันเป็นแบบนี้แต่มันไม่ถูกใจคนมันไม่ถูกใจคนนู้นคนนี้หรือมันทำไมมันไม่ถูกใจมันมีคำถามเกิดขึ้นในใจพระท่านก็เลยบอกว่าหยุดและอยู่นิ่งไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวทุกอย่างมีทางออกเดี๋ยวจะมีคนกลางหรือจะมีใครหรือจะมี บางสิ่งบางอย่างบางข้อความมาบอกเองว่าทางออกที่แท้จริงของเรื่องนี้คืออะไร วิธีแก้ไขเป็นยังไงหรือเราจะปลดล็อกตัวเราเองออกจากสิ่งที่มัน รั้งเราในใจยังไงแล้วจริงๆตอนนี้สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือว่า ปัญหาทางใจของเราอ่ะมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราจะเลือกที่จะรับมันหรือไม่รับมันนะคือเขาบอกว่าจริงๆใดๆทั้งหมดอ่ะแค่เราเปิดใจ เปิดตานะ ยอมรับความเป็นจริงมองมันอย่างเป็นความเป็นจริงมองมันอย่างธรรมชาติและมองมันอย่างเข้าใจคุณจะค้นพบเลยว่าจริงๆมันไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้เลยที่คุณกังวลที่คุณกลัวที่คุณแบบรู้ที่คุณรู้สึกไม่ดีอยู่ตอนนี้มันเป็นเพียงเขาคุณไม่ได้ดูสถานการณ์จริงหรือคุณอ่ะไม่ได้มองลงไปจริงๆแต่ถ้าคุณมองลงไปจริงๆคุณจะค้นพบว่าเฮ้ยนี่มันคือมันไม่ได้มีอะไรหนึ่งหรือมันไม่ได้มีอะไรสองสิ่งนั้นทำอะไรเราไม่ได้และสามบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นช่องทางหรือโอกาสให้เราเปลี่ยนวิธีคิดหรือให้เราได้เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงเข้าใจธรรมะที่แท้จริงหรือเข้าใจเหตุและเข้าใจผลที่แท้จริงถ้าเราเข้าใจเหตุและเข้าใจผลที่แท้จริงท้ายสุดเลยอ่ะเราจะมีทางออกที่เป็นตัวเราแล้วเราจะเลือกที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขเราจะไม่อึดอัดเราจะไม่อึมครึมเราจะไม่ต้องรอใครมาเคลียร์นี่อันนี้โหวันพุธกลางคืนพลังงานดูเดือดมากนะแล้วใบสุดท้ายราชาถือเหรียญอันนี้ต้องบอก <laughs> โอ้ยอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าพลังคุณเป็นเหมือนสองขั้วขั้วหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบฉุดหลังคุณอีกขั้วหนึ่งเขาบอกว่าคุณต้องกลับมารักตัวเองคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองคุณก็ต้องกลับมามองสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่มันเป็นอนาคตแล้วท้ายที่สุดสุดท้ายอ่ะเขาบอกว่าไอ้จากคนที่แบบกำลังแย่ๆหรือจากคนที่กำลังรู้สึกแบบเฮ้ยฉันจะไหวไหมเนี่ยท้ายสุดสุดท้ายอ่ะคุณจะกลับมาเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่ คือ ถ้ามองแบบนี้ก็ต้องพูดว่า จะรวยหรือจะจนไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยขึ้นอยู่กับตัวเราจะมีหรือจะไม่มีไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยขึ้นอยู่กับตัวเราจะฟื้นหรือไม่ฟื้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยขึ้นอยู่กับตัวเราโอ้ยวันพุธกลางคืนอันนี้ต้องคิดแล้วนะว่าเราอะจะลุกขึ้นมายังไงจะหาวิธีในการที่จะก้าวข้ามอุปสรรคและปัญหาหรือว่าสิ่งที่มันแบบ อยู่กึ่งกลางในใจตอนนี้เราจะก้าวข้ามมันไปยังไงเขาบอกว่าอะไรที่เราเคยเจอปัญหาที่เราเคยเจอเรื่องเสียความรู้สึกเรื่องเสียเวลาหรือเรื่องไหนที่แบบเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่ในวันนี้มันจะไม่เกินจากนี้ละและสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันคือให้เราเรียนรู้ให้เรามีวัคซีนให้เรามีประสบการณ์แล้วก็ให้เราอ่ะสามารถที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งได้และท้ายที่สุดในวันนี้จงทิ้งเรื่องเหล่านี้ไปแล้วก็จงอยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันและการกลับมารักตัวเองการกลับมาทำการกลับมาดูแลตัวเองการกลับมามีความสุขและการเดินหน้าแล้วไปต่อชีวิตเรามันถึงจะมีการฟื้นฟูขึ้นโอ้โห พลังงานดีมาก นะขอขยายนิดนึง ราชินีถือเหรียญไพ่ถามว่าเงินเอาไหม เงินเอาไหมอยากได้เงินไหมแล้วอยากได้ความสุขอยากได้คำว่าอยากได้ความสุขเนี่ยไม่ใช่เป็นความสุขที่คุณต้องไปขอใครเลยนะเป็นความสุขที่คุณจะได้ด้วยตัวคุณเองเป็นความสุขที่คุณมีเป็นความสุขที่คุณสร้างด้วยตัวคุณเองเลยและความสุขของคุณในตรงเนี้ยเป็นความสุขที่คุณจะเผื่อแผ่ถึงบริวารหรือใครก็ได้คุณอยากจะให้ใครคุณอยากจะทำอะไรกับใครได้หมดเนี่ย ราชาถือดาบ และใบสุดท้ายก้าวไม้เท้าคุณจะไปสู้กับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นคุณจะไปสู้กับสิ่งที่มันไม่มีวันแก้ไขคุณจะไปสู้กับสิ่งที่มันยังไม่ถึงเวลาคุณจะไปสู้กับสิ่งที่คุณยังไม่พร้อมที่จะสู้ตอนนี้คุณจะไปทำทำไมคุณจะกดดันตัวคุณเองทำไมวันนี้ นี่โอ้ยพลังงานไพ่น่าเอ็นดูมาก ราชาถือถ้วยไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ คุณไม่เคยได้รับผลกระทบหรืออะไรเลยอ่ะคือคุณยังสามารถกินอิ่มนอนหลับและผ่านมาได้แล้วก็คุณอ่ะก็รู้อยู่แล้วว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยทอดทิ้งคุณแล้ววันนี้คุณจะกลัวทำไมนี่โหราชินีไม้เท้าท่านอยากให้คุณกลับมาเข้มแข็งกลับมาลุกขึ้นมาเป็นแบบ นักบริหารนักจัดการอัศวินถือดาบกลับมามีไฟ จริงๆอ่ะพลังคู่นี้เป็นพลังที่บ่งบอกถึงว่าสิ่งที่คุณควรเป็นอ่ะคือการกลับมาในลักษณะของการมีความมั่นใจให้กับตัวเองในลักษณะของการที่กลับมาลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองทะยานไปถึงเป้าหมายคือบางครั้งอ่ะการทะยานไปถึงเป้าหมายการวางแผนการจัดการอ่ะคือบอกว่าวันพุธกลางคืนอ่ะเหมือนต้องลงมือทำมากกว่าคนอื่นในช่วงเวลานี้แล้วก็เหมือนกับว่าการลงมือทำมากกว่าคนอื่นอ่ะมันคือต้องเอาชนะอารมณ์เอาชนะความรู้สึกที่มันฉุดที่มันรั้งแล้วบางครั้งมันก็ต้องเหมือนรู้สึกเดียวดายบ้างเล็กน้อยหรือบางครั้งมันจะรู้สึกเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยเหนื่อยจังอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆอ่ะคือแบบในภายใต้ความรู้สึกตรงเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเราบริหารจัดการความคิดอารมณ์และเวลาของเราได้นะหรือว่าความรู้สึกของตัวเราเองเราก็บริหารจัดการได้เขาบอกว่าให้เราอ่ะมองไปถึงเป้าหมาย เอาภาษาชาวบ้านเลยมองไปที่เงินมองไปที่เงินมองไปที่เป้าหมายมองไปที่สิ่งที่เราอยากได้มองไปที่แบบความสมบูรณ์บนโลกมองไปที่แบบธุรกิจการค้าธุรกิจชีวิตของเราแล้วเราอ่ะเอาความกังวลหรือเอาความท้อแท้ตรงนั้นทิ้งไปเราเริ่มต้นใหม่แล้วก็ให้กลับมาเป็นเราในแบบฉบับที่แบบว่ากระฉับกระเฉงมีความสุขคิดวางแผนบริหารจัดการและลงมือทำเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในช่วงนี้ของการปรับดวงคนวันพุธกลางคืนต้องควบคุมความคิดจริงๆความคิดดีนะคะแต่มันจะมีความกลัวแฝงอยู่หรือมันจะมีตัวพลังงานที่เรียกว่าแบบสมมติว่าคุณคิดอะไรได้หรือคุณแบบวางแผนหรือคุณตั้งใจอย่างเงี้ยสักพักมันจะมีตัวดึงเขาบอกเนี่ยแหละคุณต้องควบคุมตรงนี้เมื่อคุณควบคุมตรงนี้ได้ปุ๊บเดี๋ยวทุกอย่างมันจะออกมาสมบูรณ์อย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนเฮ้ยจริงๆพุธกลางคืนถ้าหมอมองนะพลังงานไพ่แบบนี้ หมอไม่รู้หรอกว่าในตอนนี้อะไรที่มันเป็นความเศร้าแต่ทิ้งมันไปเถอะอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะหรืออะไรที่มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบ บั่นทอนกำลังใจเราอะแค่บอกมันว่าช่างมันเถอะแล้วทิ้งมันไปซะแล้วก็ที่สำคัญคือบางทีอะถ้าเรารู้สึกว่าเรา เหนื่อยจนเหนื่อยแล้วอะเราพักจนพอแล้วอะกลับมาเถอะ จริง เนี่ยกลับมาเถอะมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็มันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายและความสมบูรณ์ในสิ่งที่เราต้องการได้จริงๆเราไม่ใช่คนที่แบบได้อะไรมาง่ายๆเนาะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราจะลงมือทำอ่ะทุกอย่างที่เราจะสร้างอ่ะมันก็ต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงเราแต่รอบนี้เขาบอกว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจบวกกับชีวิตของเราที่เราถูกดันให้เราต้องประสบความสำเร็จให้เราต้องเติบโตให้เราต้องต่อยอดอ่ะท้ายที่สุดเราจะพลิกจากสถานการณ์ทุกอย่างพลิกร้ายกลับกลายเป็นดีได้แบบอย่างแบบไม่น่าเชื่อจริงๆอ่ะเพื่อให้เป็นการเสริมพลังใจมาดูกันว่าเราต้องมูเตลูยังไงให้ปังอ่ะมาพุธกลางคืน นี่เปิดไพ่เยอะสุดในบรรดาทุกกองเลยไอ้ทุกคลิปเลย อ่ะ นะคะเรามาดูกันนะว่า มูเตลูยังไงให้ปัง The Empress กลับมากินให้อิ่มนอนให้หลับนี่ดับแรกเลย ราชาถือดาบพร้อมลุกขึ้นมาลุยลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งนี่อันนี้คือสัญชาตญาณความเป็นเรา สองดาบนี่ อัศวินถือดาบ และใบสุดท้ายราชาถือถ้วยบางทีอ่ะเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ไม่ต้องฟังมั่งก็ได้นะหรือบางทีอ่ะใครที่เขาแบบพูดอะไรกับเราอ่ะรู้จักที่จะแบบเลือกที่จะรับฟังบ้างเลือกที่จะรับฟังบ้าง ชาววันพุธกลางคืนหมอแนะนำถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยมีโอกาสไปไหว้พระแม่ธรณีที่ไหนก็แล้วแต่หรือไปไหว้พระแม่อุมาหรือไปไหว้พระศิวะหรือถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปไหว้ ถ้าเป็นพุธกลางคืนนะหมอจะบอกว่า ไปสถานที่ที่อยู่ริมน้ำ ริมน้ำเช่น วัดกัลยา หลวงพ่อโสธร ที่ไหนกันศาลเจ้าที่ไหนก็ได้ที่อยู่ริมน้ำหรือไปศาลหลักเมืองประจำเมืองของคุณ นี่อันนี้นะ วันที่ไปช่วยแบบแต่งตัวสวยๆหน่อยอากาศมันร้อนก็จริงแต่บอกว่านะแต่งตัวสวยๆแต่งตัวดีๆ อันนี้มีใครจะไปที่ไหว้หรือมีใครนับถือพญาอนันตาท้าวมุจลินพวกนี้ไหมคะหรือว่านับถือพระวิษณุไหม The Sun Death และใบสุดท้ายราชินีถือเหรียญนะ คุณไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นแหละคุณ ไปสักการะตามที่หมอบอกเนาะแล้วคุณไปอธิษฐานกับท่านว่าขอแสงสว่าง เปิดทางขอการเปิดทางขอการเปิดทางขอการเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสแล้วก็ขอให้เกิดการฟื้นฟูที่มั่นคงถาวร แล้วก็ขอให้การเงิน ไม่ขาดมือแค่นี้ คุณไปขอเถอะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์อะไรบางสิ่งบางอย่างจริง ไปมูเลยเนี่ยไปขอเลยท่านรออยู่เนี่ยจริงๆถ้า ดูจากพลังงานไพ่นะ อะไรที่เราต้องยอมรับในพลังงานโลกอ่ะเช่นโซเชียล ออนไลน์ทำซะ เนี่ย แล้วมันจะทำให้เราสามารถแบบ ฟื้นได้แล้วก็มีโอกาสที่ดีเนี่ยใครที่ต้องแบบใช้โซเชียลใช้ออนไลน์กลับมาสู่กระแสโซเชียลกลับมาสู่กระแสออนไลน์ใช้มันในการทำมาหากินการโฆษณาตัวเองการทำอะไรก็แล้วแต่หรือการฝึกเข้ามาสู่ในโลกของสิ่งที่เป็นในตรงเนี้ย ทำซะ แล้วก็ ไปอธิษฐานดีๆไปขอพรดีๆให้ท่านเปิดทิศเปิดทางในสิ่งที่เราจะทำ แล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับมาแบบประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญคือกลับมาไหว้พระสวดมนต์คุณอยู่ในลำดับความสำเร็จแบบไหนเริ่มต้นต่อยอดฉลองหรืออยากจะพัฒนาคุณไปขอได้เลยชาววันพุธกลางคืนหมอจะบอกว่าแบบ ในพลังงานน่ะการไปขอเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอกนะให้คุณไปเคลียร์หรือไปล้างสิ่งที่มันแบบ อยู่ในใจคุณน่ะให้ทิ้งลงไปและเพื่อให้คุณน่ะจะมีโอกาสในการที่จะแบบได้เริ่มต้นแล้วก็เดินอย่างมั่นคงและประสบความสำเร็จขอให้ความตั้งใจในครั้งนี้หลังสงกรานต์นี้ค่ะบังเกิดและเปิดขึ้นเป็นจริงสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาในทุกๆจังหวะในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตวันพุธกลางคืนขอให้คุณเกิดการฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่และมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำและมีความสำเร็จกับสิ่งที่คุณเลือกในทุกทิศทุกทางค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของอิ่มอุ่นพยากรณ์นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานหมอให้กำลังใจแบบบวกบวก <laughs> บวกบวกบวกเลยนะขอให้คนวันพุธกลางคืนมีความสำเร็จตามที่ตั้งใจแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ